คุณบันเกษมทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมบริษัท เอส ซี จี JWD Logistics จำกัดมหาชนหรือว่า SJWD นะครับ ก็เปิดเผยว่าบริษัท เอส ซี จี JWD Logistics เวียดนามจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ทาง SJWD ถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มีการลงนามในสัญญารับงานใหม่จากลูกค้า สอง รายในประเทศเวียดนามนะครับ มูลค่ารวมกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการเสริมความแข็งแกร่งของรายได้ และผลการดำเนินงานระยะยาว โดยงานแรกเนี่ยทาง เอส ซี จี JWD เวียดนามนะครับได้มีการเซ็นสัญญาระยะเวลา สี่ ปี คือนับตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กับทาง Vina Craft Paper Company Limited ซึ่งเป็นผู้ผลิตกระดาษบรรจุภัณฑ์ชั้นนำของเวียดนาม และเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง เอส ซี จี พี กับ Rengo จากญี่ปุ่น โดยบริษัทจะให้บริการขนส่งกระดาษรีไซเคิลมายังโรงงานของทาง Vina Craft Paper นะครับ พร้อมกับร่วมมือพัฒนาโครงการ ใช้ยานพาหนะพลังงานไฟฟ้าในพื้นที่โรงงานและคลังสินค้า เช่นการเปลี่ยนรถโฟล์คลิฟต์ดีเซลนะฮะมาเป็นรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า เพื่อที่จะลดการปล่อยคาร์บอนเครดิต ขออภัยนะฮะ carbon footprint ตามเป้าหมาย Net Zero และเพิ่มประสิทธิภาพการลดต้นทุนโลจิสติกส์ครับ
ครับอันนั้นเป็นส่วนงานแรกครับ ส่วนงานที่ สอง ก็เป็นการให้บริการแบบครบวงจรนะครับ ให้แก่บริษัท เอ เจ Part เวียดนามจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง เอ เจ พี นะครับ แล้วก็ เอส ซี จี เอส ซี จี Chemical นะครับ โดยทัวร์ของ SJWD นะครับ ก็จะมีการขนย้ายเครื่องจักรจากโรงงานในประเทศไทยนะฮะไปยังไปยังโรงงานเฟสสองที่เวียดนามนะฮะผ่านการขนส่งทางเรือ และก็มีการติดตั้งเครื่องจักร และก็ให้บริการบริหารคลังสินค้าหลังใหม่เพิ่มเติมนะครับ ก็แน่นอนนะครับ แล้วก็มีพันธมิตรโลจิสติกจากเวียดนามเข้ามาร่วมบริหารจัดการขนย้ายเครื่องจักร และก็เคลื่อนย้ายเครื่องจักรและตู้จากตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่สองนะครับ
นอกจากนี้ทาง เอส ซี จี JWD Logistics เวียดนามก็มีแผนในการเจรจานะครับ เพื่อที่จะขยายการให้บริการกับทาง เอ เจ Plus เวียดนามที่มีแผนก่อสร้างคลังสินค้าหลังใหม่ โดยจะเป็นผู้ลงทุนและก่อสร้างคลังสินค้าแห่งใหม่ในรูปแบบ Build to Suit นะครับตามความต้องการของลูกค้า เพื่อส่งมอบหรือให้เช่าระยะยาว พร้อมรับบริหารคลังสินค้าและให้บริการโลจิสติก โดยบริษัทยังคงมุ่งเน้นขยายบริการนะครับในลักษณะ end-to-end supply chain and financial solution ในเวียดนามเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการเฉพาะของลูกค้าและเพิ่มมูลค่าต่อโปรเจกต์อย่างยั่งยืน อีกทั้งยังอยู่นะครับระหว่างเจรจากับลูกค้าอีกรายหนึ่งในเวียดนาม ซึ่งก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือเป็นความคืบหน้างานใหม่นะฮะของ SJWD นะครับหลังจากที่ ตัวของ เอส ซี จี Logistics มาควบรวมกับตัวของ JWD JWD นะครับก็มาเป็นบริษัทใหม่ตรงนี้ แล้วก็ถือว่างานก็เพิ่มขึ้นนะสำหรับในแง่ของการบริการเรื่องโลจิสติกส์แล้วก็บริหารจัดการคลังสินค้านั่นเองนะครับ